วันนี้ที่รัฐสภาโฆษกกรรมาธิการ คุณพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์ วันนี้แถลงข่าวครับ ว่าที่ประชุมวุฒิสภาเมื่อวานนี้มีการประชุมลับ แล้วหลังจากนั้นก็มีการอภิปรายกันสองชั่วโมงครึ่ง แล้วก็เห็นว่า MOU สี่สิบสาม ว่าด้วยการสำรวจและปักปันเขตแดน นะ ทางบกนะ แล้วก็ MOU สี่สิบสี่ การอ้างสิทธิ์พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเนี่ย ในอดีตรัฐบาลทำไว้กับกัมพูชามันมีปัญหา เสี่ยงที่จะทำให้ไทยสูญเสียดินแดนทั้งทางบกและทางทะเล เพราะฉะนั้น ต้องพิจารณายกเลิกอย่างรอบคอบรอบด้าน แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาดำเนินการศึกษาครับ ก็ยืนยันว่าวุฒิสภา จะดำเนินการให้เป็นไปตามกรอบนะที่สภาได้เห็นชอบไปอย่างเร็วนะอันนี้คือบทบาทของสว พรรคการเมืองที่สนับสนุนให้ยกเลิกนะ ตอนนี้ก็จะเป็นฝ่ายค้าน
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยหนึ่ง
พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐสอง
ค่ะ
นะที่ชัดเจนนะ
ที่ชัดเจนค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็รอดูว่าสวเนี่ยจะสรุปว่ายังไงแล้วคนตัดสินใจคือรัฐบาลทีนี้
อืม
นะ